มี FC ถามเข้ามาค่ะว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยควรจะออกกำลังกายไหม เราต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็การออกกำลังกายก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง แต่ในภาวะที่บางท่านเกิดปัญหากรดไหลย้อนจนกระทั่งถึงอาการกำเริบแล้วก็เหนื่อยเพลียไม่มีแรงแล้ว นั่นหมายความว่าเราอาจจะขาดในเรื่องของสารอาหาร หรือว่าทานอาหารได้ในปริมาณที่ไม่เพียงพอ ด้วยความที่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะ มักจะมีอาการจุกแน่นคอ และก็จุกลิ้นปี่ทำให้กลัวอาหารแล้วก็ไม่กล้าทาน พอไม่กล้าทานเนี่ยค่ะ สารอาหารมันก็ได้ในปริมาณที่ไม่มากพอ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนระหยโรยแรง บางครั้งค่ะ ด้วยการที่มีของเสียตกค้างในปริมาณที่สูง กลายเป็นว่าตับเขาจะต้องมานั่งสลายสารพิษ จากอุจจาระ และก็จากกระบวนการทำงาน ระบบการย่อยเผาผลาญภายในร่างกายด้วยค่ะ ตับส่วนใหญ่สำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนก็มักจะถูกกระทบเสมอทำให้เกิดอาการเหนื่อยเพลียไม่มีแรง บางครั้งก็จะเกิดอาการผมร่วงมากผิดปกติ มีผิวพรรณกระดำกระด่าง นั่นเป็นเพราะว่ามีของเสียตกค้างค่ะ แล้วไม่สามารถขจัดออกนอกร่างกายได้ แต่การออกกำลังกายค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายสามารถที่จะขับเอาสารเสียออกทางรูขุมขน แต่ถ้าคนที่เป็นกรดไหลย้อนออกกำลังกายมากเกินไป สิ่งที่จะปรากฏก็คือจะยิ่งเหนื่อยเพลียหนักกว่าเดิม คนที่กำลังมีปัญหากรดไหลย้อนในขั้นที่เรียกว่าเรื้อรังเนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่ายังจะเหนื่อยจะเพลียอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายในปริมาณมากๆ หรือเหมือนกับว่าบางคนบอกว่าเคยวิ่งวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ยังจะต้องวิ่งวันละ1ชั่วโมงเพราะคิดว่าก็เคยทำได้ แต่เคยทำได้ตอนนั้นลืมไปหรือเปล่าคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนแล้วก็สารอาหารก็ได้น้อยลง ดังนั้นการที่เราจะเอากำลังของเราค่ะ ไปใช้ในการออกกำลังกายมากจนเกินไป เขาเรียกว่าเกินพอดี ตรงนี้อาจจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมหนักกว่าเดิม ถามว่าคนเป็นกรดไหลย้อนควรจะออกกำลังกายด้วยวิธีไหน ดิฉันเรียนค่ะว่า ถ้าเผื่อว่าตอนเช้าสามารถที่จะไปตากแดดนะคะ คือหันหลังให้แดดค่ะ แล้วก็ช่วยให้ปอดเนี่ยเขาสามารถที่จะขจัดของเสียออกมาได้ ก็ช่วยให้เขาไม่ชื้น อันนั้นคือเป็นวิธีการหนึ่ง อาจจะแกว่งแขนค่ะ อาจจะเดินก็ได้ แต่มื้อเย็นหลังจากที่เราทานอาหารเย็นแล้วค่ะ หลังจากนั้นประมาณ1ชั่วโมง เราสามารถที่จะเดินออกกำลังกายสบายๆ เดินเร็วหรืออะไรแค่นี้ค่ะ ก็น่าจะพอ ไม่ถึงกับว่าจะต้องไปกระโดดเชือก ไปเตะบอล ไปชกมวย ไปออกกำลังกายหนักๆ อันนั้นไม่แนะนำค่ะ เพราะมันเท่ากับเป็นการเอากำลังหรือเอาพลังงานสะสมที่ตับเขาต้องการที่จะใช้แล้วก็เก็บเอาไว้ให้เราเนี่ย กลายเป็นว่าเอามาใช้หมด เสร็จแล้วเราก็จะเหนื่อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้ามากเกินไปและไม่เหมาะกับสถานภาพสถานการณ์ของสุขภาพณขณะนั้น มันอาจจะเป็นการซ้ำเติมร่างกายก็ได้ ออกแต่พอควร ออกแต่พอเหมาะ เขาเรียกว่าเดินสายกลาง วิธีนี้ค่ะ จะเป็นการช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ช่วยให้ร่างกายสามารถขับพิษออกได้ ในขณะเดียวกันร่างกายก็จะสดชื่นนะคะ ที่สำคัญคือดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ อย่านอนดึกนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่นอนดึกเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้ตับเขาสามารถฟื้นคืนได้เร็ว ข้อมูลดีๆแบบนี้จะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดติดตามไว้ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอยากจะปรึกษา หรือหากว่าคุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ เป็นกรดไหลย้อนอยู่ ก็สามารถที่จะทักมาค่ะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะเซตเวลาไว้ให้ 15 นาที เพื่อที่จะพูดคุยปรึกษาหารือ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องทั้งการกินและการปรับพฤติกรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้คุณสามารถหายโดยเร็วโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาหรือสารเคมีโดยไม่จำเป็นค่ะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ